การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 วิสัยทัศน์ วิชั่น ภายในปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 สร้างคุณภาพผู้เรียน สู่วิถีไทยในศตวรรษที่ 21 อย่างยั่งยืนและเป็นสุข ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์และภารกิจ ภายใต้ค่านิยมองค์กร Core Value คุณธรรม นำคุณภาพ มีมาตรฐาน ดำเนินการฉับไว ใส่ใจบริการ นำการบริหารโดย นายสุรเชษฐ์ พละเอ็น ตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 มีคณะกรรมการประสานส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีเขตพื้นที่บริการในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วย 5 อำเภอ 9 ศูนย์เครือข่าย ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 P@5Q Model ตามกระบวนการ PDRCAS ยกระดับคุณภาพการศึกษาตามนโยบาย 10 จุดเน้น เพื่อสร้างองค์กรให้มีคุณภาพ บุคลากรเป็นมืออาชีพ และผู้เรียนมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน การส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 มีการดำเนินการ ดังนี้ ประเด็นที่ 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีนโยบายการสนับสนุนการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยมีการกำหนดนโยบาย เรื่องเพศวิถีศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยจัดให้มีการประชุม สร้างความเข้าใจ และจัดทำ MOU ระหว่างเขตพื้นที่การศึกษากับกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา และสร้างการรับรู้ของสถานศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้จัดให้มีการส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมโปรแกรมพัฒนาครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ 100% และได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับโรงเรียน มีการประเมินเพื่อคัดเลือกสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต การป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในโรงเรียน ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ
ออกมาก่อน แล้วก็ดูก่อนนะคะสำรวจก่อนว่ามันขนาดไหน ตัวกระบอกจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ ตัวกระบอกจะอยู่ด้านบน โอเค ได้เคสุดถูกไหมคะ ถูกครับ ถูกไหมคะ ถูก
ประเด็นที่ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มีการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ ในการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน โดยมีจำนวนครูที่ผ่านการอบรมโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์จำนวน 189 คน และนำสู่การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน100% ประเด็นที่ 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการสร้างการมีส่วนร่วมและพัฒนาบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกในการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา โดยมีการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะศึกษานิเทศในการนิเทศ กำกับ และติดตามการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา100%มีการนิเทศแบบบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะนักวิชาการศึกษาในการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการบูรณาการจัดประชุมร่วมกันทั้งในและนอกหน่วยงาน ประเด็นที่ 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนให้พร้อมสำหรับการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา ดังนี้ มีการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะของครู ให้มีการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาแบบรอบด้านใน 6 มิติ และออกแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการออกนิเทศกำกับ ติดตามอย่างสม่ำเสมอ และมีการส่งเสริมสมรรถนะของผู้บริหารการศึกษา ให้มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้ครูผู้สอนสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครอบคลุมเรื่องเพศวิถีแบบรอบด้านใน 6 มิติ
การจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา มีบทบาทสำคัญในการเตรียมเยาวชนให้มีชีวิตที่สมบูรณ์มีความปลอดภัยต่อเด็กและเยาวชน การจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาให้แก่นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นโดยครูผู้สอนมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ นิเทศติดตามประเมินผลการเรียนรู้ การผลิตสื่อนวัตกรรมที่หลากหลายเพื่อให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วจะมีการประชุม PLC เพื่อพูดคุยถึงปัญหาในแต่ระดับชั้นเรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิดผลต่อผู้เรียน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
ประเด็นที่ 5 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในโรงเรียน มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศแบบบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ในการนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จัดประชุมชี้แจง การสังเกตชั้นเรียน ให้โรงเรียนจัดทำวิดีโอคลิปการจัดการเรียนรู้ การถ่ายภาพขณะทำการนิเทศ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์
การดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โรงเรียนยางคำวิทยา โรงเรียนยางคำวิทยามีการขับเคลื่อนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยใช้โครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน เช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือ โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมศิลปะดนตรีและกีฬา และกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการกับตัวชี้วัดรายวิชาพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง การสนับสนุนและการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในโรงเรียน โรงเรียนยางคำวิทยามีการสนับสนุนและการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในโรงเรียน โดยครูประจำชั้นทุกระดับชั้น จัดทำโครงสร้างรายวิชา โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ และแผนจัดการเรียนรู้ โดยรูปแบบการบูรณาการตัวชี้วัดรายวิชาพื้นฐาน จัดให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ในห้องเรียนและหน้าอาคารเรียน มีการเดินรณรงค์ในหมู่บ้านตามโอกาสต่างๆ เช่น วันงดสูบบุหรี่ งานกีฬาภายใน และวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น
วันนี้ทางโรงเรียนยางอุ้มวิทยาคารนำโดยท่านผู้อำนวยการพนาพรภูจอมจิต คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ระดับปฐมวัย
เลยอันนี้คืออะไรคะลูก
เสื้อ โซ่
กางเกง
ถุงเท้า
นี่คือของผู้ชายอ้าวไม่ถูกแล้วรูปฝั่งไหนที่เป็นผู้ชายคะฝั่งซ้ายหรือขวาคะฝั่งไหนคะลูกฝั่งขวาแบบนี้ค่ะตบมือตัวเองเลยค่ะ
สำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ปีที่ 1-3 นั้น นักเรียนในวัยดังกล่าวจะเป็นช่วงวัยที่มีการเจริญเติบโตของสมองที่เต็มที่ มีความสามารถในการคิด การจำ การแก้ไขปัญหา และมีเหตุผลมากขึ้น
นี่คือใคร น้องชายหรือว่าพี่ชายก็ได้ และคนนี้คือใครคะ พี่สาวหรือว่าน้องสาวก็ได้ใช่ไหมคะ แคนดี้ แคนดี้ ตอนเขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็กผู้ชายนะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าตัวเองนี่ชอบทำอะไรแบบสิ่งที่ผู้หญิงทำชอบแต่งตัวแบบผู้หญิง หรือว่าชอบเล่นของเล่นแบบผู้หญิง
สำหรับการจัดการเรียนการสอนระดับประถมปลาย หรือช่วงวัยรุ่นตอนต้น เราจะเน้นเรื่องที่สอดคล้องกับความสนใจ อยากรู้ และพัฒนาการตามช่วงวัย
ชั่งน้ำหนัก ซึ่งเราดูแล้วว่าเราจะมีการชั่งน้ำหนักเห็นไหมเปิดเทอมมา1ครั้งใช่ไหมคะ ช่วงเปิดเทอม2อันมาแล้ว สารอาหารมีอยู่กี่ประเภทนะคะ ยกมือตอบเลยค่ะ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต2
โปรตีนครับ
3ค่ะ
ไขมันครับ
4ค่ะ
วิตามินค่ะ
5ค่ะ
เกลือแร่ค่ะ
6ลูก
น้ำค่ะ
สาร วัยทารกวัยเด็ก2คือ วัยก่อนเรียน3คือ วัยเรียน 4คือ วัยรุ่น 5คือ วัยหนุ่มสาว 6
โรงเรียนกุดของชัยวิทยามีการประชุมสร้างความตระหนักและความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตให้กับบุคลากรทุกฝ่ายเพื่อให้เห็นความสำคัญของการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาแกนนำเยาวชนด้านเพศวิถีโดยการส่งเสริมการจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกและมีแกนนำเยาวชนด้านการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษามีการจัดชมรมเพศวิถีศึกษาโดยจัดตั้งคลินิกเพื่อนใจวัยรุ่นเพื่อให้คำปรึกษาและตอบปัญหาเรื่องเพศศึกษาที่วัยรุ่นอยากทราบ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ในเรื่องเพศวิถีศึกษาโดยการจัดทำป้ายและบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาในทุกชั้นเรียนอื่นๆ เช่น การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การฝึกให้เด็กมีความกล้าแสดงออก มีความสนใจในการร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น โดยทุกท่านจะได้รับชมดังตัวอย่างการจัดกิจกรรมของนักเรียน โรงเรียนกุดของชัยวิทยาที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
รักเมื่อพร้อม พร้อมแล้วค่อยรักทำความรู้จัก ดูใจไปก่อนตอนนี้ รักจะมีความหมายเมื่อถึงเวลาที่พอดีพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
มีการกำหนดเป้าหมายและแผนการนิเทศในระดับสถานศึกษาและระดับห้องเรียน นำผลการนิเทศมาปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมจัดทำรายงานการนิเทศติดตามเชิงระบบในการดำเนินงานเพศวิถีศึกษา จากผลการดำเนินงานข้างต้น ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 สามารถขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต การป้องกัน การแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในโรงเรียน ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ ขยายผลการอบรมโปรแกรมพัฒนาครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ ได้ครอบคลุมทุกโรง และเชิดชูเกียรติสถานศึกษา บุคลากรผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ให้เกิดความภาคภูมิใจ มีขวัญกำลังใจในการดำเนินงาน จัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน ได้ผ่านการตรวจ ประเมิน วิเคราะห์ข้อมูลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดีเด่นด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2564